สวัสดีครับผมตาหนุ่มโซล่าเซลล์นะครับมาอีกแล้วนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาหนุ่มด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับกับ Facebook ศิวกรนอนนานะครับผม เนาะ อ่ะวันนี้นะครับผมมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเนาะสองสามคลิปที่ทำมาก็เกี่ยวกับระบบ บอร์ดผสมไฟระบบอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับการผสมไฟอีกเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นในระบบใช้ไดโอดนะครับไดโอดห้าขานะหรือบางท่านเรียกว่าระบบกิดโกนะครับผมอย่างนี้เลย นะครับห้าขานะ ตัวนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะมันรองรับที่ หนึ่งพันหกร้อย โวลต์เนี่ยแหละครับตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูอยู่นะอ่ะ อันนี้จะเป็นสี่ขานะ ตัวนี้จะเป็นห้าขานะครับผมเนาะ อันนี้นะครับตัวอย่างนะไดโอดนะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับไดโอดนะ เอ็ม ดี คิว หนึ่งร้อยแอมป์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย โวลต์นะ นะครับไดโอดมันก็จะ เอ่อเป็นตัวกั้นนะครับไม่ไม่ให้มันวิ่งย้อนกลับนะครับนี่ฮะ มันก็จะวิ่งไปตามลูกศรนะพอมันวิ่งย้อนกลับมันจะวิ่งไม่ได้นะ นะครับผมเพราะว่ามันติดนะครับผมติดไดโอดกั้นไว้อยู่เนาะ ลักษณะการทำงานของมันจะวิ่งทางเดียวนะวิ่งตรงไปอย่างเดียวนะครับวิ่งย้อนไม่ได้นะ นะครับนี่นะครับบวกลบนะครับผมเนาะ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอาจจะ สนิมอาจจะขึ้นแล้วนะ นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้สี่ขานะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอา ไฟ ดี ซี เข้านะครับก็ตรงนี้บวกตรงนี้ลบได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปที่หนึ่งนะครับหรือจะมีอีก มีอีกแผงหนึ่งนะครับที่ต่างวัตต์กันนะครับก็จะมาเข้านี้บวกนะแล้วก็เข้านี้ลบ ส่วนคู่นี้ก็ออกไปใช้งานนะครับคนนี้ เอ่อลบคนนี้บวกก็ออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเข้าได้แค่สองแหล่งจ่ายนะ สองแหล่งนี้นะครับผมเนาะหรือ มีไฟ เอ ซี ก็เข้าร่วมผสมได้นะนะครับผมก็ เข้าเลยนะครับไลน์กับ neutral ได้เลยนะครับแล้วก็ออกมาเป็นไฟ ดี ซี นะครับจาก เอ ซี ก็แปลงออกมาเป็นไฟ ดี ซี นะครับผมเนาะไลน์กับ neutral นะครับเข้าเลยนะครับผม หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ จะเป็นขานี้ก็จะเป็นไลน์กับ neutral นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็น ไฟ ดี ซี นะครับก็ผสมได้นะแล้วก็ออกไปใช้งานนะครับผมจะผสมไฟระหว่างไฟ ดี ซี กับไฟ เอ ซี ก็ได้นะครับก็เหมือนกันนะครับหลักการเหมือนกันกับ บอร์ดผสมไฟนะครับบอร์ดผสมไฟสามแหล่งจ่ายนะ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่า เออเอาเป็นว่าตัวนี้นะครับจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะอ่ะในที่นี้นะครับผมจะสมมุตินะครับ เป็นสามแหล่งจ่ายเลยนะครับผมจะใช้ไฟ ดี ซี ล้วนๆเลยนะวันนี้นะ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ mono half cell นะครับห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แผง half cell สี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อเป็นแผง poly นะครับ poly นะสองร้อยเก้าสิบห้าวัตต์นะครับผมเนาะ สามแหล่งนะเอามารวมกันเลยนะครับผมมารวมกันแล้วก็ออกไปใช้งานนะครับมาดูกันนะครับว่า นะครับผลลัพธ์ของมันนะวันนี้นะครับผลลัพธ์ของมันมันจะรวม แรงดันให้เราหรือเปล่าหรือ หรือมันจะเลือก ตัวแรงดันที่สูงกว่าเอาไปจ่ายออกหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวมาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะ วัดแรงดันจากแผง ห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์ก่อนนะครับของ half cell นะ อ่ะ มาวัดกันเลยครับเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะ อ่ะมาวัดเลยนะครับผม ผ่านไดโอดแล้วจะได้แรงดันที่เท่าไหร่นี่นะครับ สี่สิบสามจุดหก นะครับผม สี่สิบสามจุดหก นะ นะครับผม อันนี้แผงห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะ half cell นะครับ สี่สิบสามจุดหก อ่ะเดี๋ยวลองมาวัดที่ตัว เบรกเกอร์กันนะได้ สี่สิบสามจุดหก หรือเปล่า อ่าเหมือนกันครับ สี่สิบสามจุดหก เหมือนกันเลยนะครับผมเนาะ อ่าอันนี้สูญเสียค่อนข้างน้อยนะ สี่สิบสามจุดหก นะครับผมอ่าเดี๋ยวขอจดไว้ก่อนนะ สี่สิบสามจุดหก สี่สิบสามจุดหก โวลต์ นี่นะจดบันทึกด้วย นะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับผมมา แผงที่สอง แผงที่สองก็จะเป็น แผงโพลีนะครับผมมา ปึ๊บ โพลีสองร้อยเก้าสิบห้าวัตต์นะจะเป็นตัวนี้นะครับ มาดูกัน ได้เท่าไหร่ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับผม นี่นะครับ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะ อันนี้คือผ่านไดโอดแล้วนะจ๊ะ สามสิบหกจุดหนึ่ง มา วัดในเบรกเกอร์ดูซิ อ่า สามสิบหกจุดสอง นะครับจุดหนึ่ง จุดสองจุดหนึ่งครับประมาณนี้นะ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับผม สามสิบหกจุดหนึ่ง โวลต์นะครับมา แผงสุดท้ายนะครับ half cell สี่ร้อย วัตต์มา half cell สี่ร้อย วัตต์ มาดูกันนะครับจะได้เท่าไหร่ อ่ะ เท่าไหร่สามสิบสี่โอ้โหเดี๋ยวนะ เออเมื่อกี้ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ผม เอ่อวัดผิดไป อ่ะเมื่อกี้วัดผิดไปนะครับอ่ะ มาดูตัวที่สองนะ ตัวที่สองนะครับจะเป็น half cell สี่ร้อยวัตต์นะตัวนี้นะครับผม อ่าได้ สามสิบหกจุดสอง นะครับ สามสิบหกจุดสองสาม นะ สามสิบหกจุดสอง นะครับ อ่า สามสิบหกจุดสอง นะครับ อ่ามาแผงที่สามนะครับแผงที่สาม แผงที่สามจะเป็น โพลีนะครับโพลีสองร้อยเก้าสิบห้าวัตต์นะครับได้เท่าไหร่ ได้ สามสิบสี่จุดแปด นะครับ สามสิบสี่จุดแปด นะ นี่นะครับแผงโพลีมือสองนะครับ สามสิบสี่จุดแปด นะ สามสิบสี่จุดแปด นะครับผมเนาะ อ่า ประมาณนี้นะ นี่นะครับแผงแรกนะ half cell ห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับวัดได้ สี่สิบสามจุดหก โวลต์ นะครับแล้วก็แผง เอ่อ half cell สี่ร้อยวัตต์นะครับวัดได้ สามสิบหกจุดสอง แล้วก็เป็นโพลีนะโพลีสองร้อยเก้าสิบห้าวัตต์นะครับเป็นมือสองนะได้ สามสิบสี่จุดแปด นะครับผม เนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองบวกคร่าวๆดูนะครับแล้วก็จะ ลองวัด คู่นี้ออกไปนะครับลองดูซิว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะเหมือนกับบอร์ดผสมไฟไหมนะครับผม บอร์ดผสมไฟเนี่ยนะครับมันจะดึง แรงดัน ตัวที่มากกว่านะครับออกไปใช้งานก่อนนะครับผมเนาะอ่ะระบบไดโอดเนี่ยระบบกิดกูเนี่ยมันจะเหมือนกับระบบผสมไฟไหมนะอ่ะเดี๋ยว ผมขอรวม แรงดันก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกสัก หน่อยนะครับผมโอเคครับ อ่ะอ่ะนะครับนี่นะครับ ผมบวกลบคูณหารแล้วนะ นะครับผมเฮ้ยไม่ชัดว่ะชัดไหม ชัดหรือเปล่าผมไม่โฟกัสเลยนะครับผมเนาะ จะได้อยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก โวลต์นะครับผมเนาะ นี่นะฮะ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก โวลต์นะนี่นะครับผม หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก โวลต์นะครับผมเนาะ อ่านะครับผลลัพธ์ที่ผมรวม รวมสามแผงเข้าด้วยกันนะครับเนาะแรงดันทั้งหมดเลยนะครับจะหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับอ่า ตีเป็นเลขไม่ต้องมีจุดนะหนึ่งร้อยสิบสี่เลยนะครับมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เวลา แรงดันมันออกเนี่ยมันจะได้ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ไหมนะ นะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับผม อันนี้ลบนะ ลบก็คือวิธีการต่อคือลบนี่คือเอามาจุ่มกันหมดเลยนะ นี่นะครับพันกันหมดเลยนะมี สี่ห้าแผงก็พันกันเข้าไปเลยนะครับขั้วลบนะ อ่าแล้วเวลาใช้ออกไปก็ลบ ใช้ขั้วเดิมนะแล้วก็บวกตรงนี้นะครับ นะมันจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ทอนได้สี่สิบสามนะครับ สี่สิบสามจุดสาม นะครับผม สี่สิบสามจุดสาม นี่สรุปได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะนะครับ นะตัวไหนที่มันใกล้เคียงนะครับตัวไหนเอ่ย เป็น half cell นะครับห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับ สี่สิบสามจุดหก โวลต์แสดงว่ามันดึงตัว half cell ตัวห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับดึงไปก่อนนะดึงไปใช้งานก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่าแรงดันมันเยอะกว่าเพื่อนนะครับผมเนาะ มันก็เลยต้องดึงตัวที่แรงดันเยอะกว่านะครับไปใช้งานนะ อ่าเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับตัว เอ่อบอร์ดนะครับบอร์ด บอร์ดผสมไฟนะแต่อันนี้คือเป็นระบบกิจกูนะครับเป็นระบบไดโอดนะตัวนี้จะราคาถูกกว่านะครับตัวนี้ไม่ถึงพันนะ ประมาณสักเอ่อ heat sink บวกไดโอดนะครับประมาณสักไม่เกินสามร้อยบาทนะครับผมเนาะแค่นี้เราก็สามารถรวมไฟได้แล้วนะครับ เนาะนะครับรวมไฟแล้วก็ไปป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับเนาะ นะครับบางอย่างเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับไปซื้อ นะครับผมอย่าง boost mppt นะครับบอร์ดรวมไฟประมาณเนี้ยเฉพาะ boost เนี่ยก็ประมาณเกือบ สามพัน แล้วนะครับ สามพัน กว่าด้วยนะครับ เนาะแล้วแต่ว่าเราจะ boost กี่กิโลวัตต์นะครับผมเนาะอย่างบอร์ดผสมไฟนี่ก็มีตั้งแต่พันขึ้นไปนะครับผมเนาะบางคนเขาก็ทำเป็นคลิปออกมานะครับว่า บอร์ดผสมไฟเนี่ยนะครับมันจะเกิดการสูญเสียแรงดันนะนะครับโวลต์ถึงสองโวลต์เลยนะครับผมเนาะยิ่งมี boost mppt อีกนะครับผมเนาะก็ยิ่งสูญเสียเข้าไปอีกนะครับผมเนาะไม่ใช่ว่ามันใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผมเข้าใจนะนะครับอย่าง เราเอา สี่ห้า แผงมารวมกันเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้รวมเป็นผลลัพธ์ออกมาเป็นร้อย สองร้อยโวลต์เลยนะไม่ใช่นะครับผมมันจะดึงตัวที่ แรงดันที่มีเยอะกว่านะครับเนาะ input ที่มีแรงดันเยอะกว่าไปใช้งานก่อนนะครับถ้ามันขาดเหลือยังไงนะครับมันก็จะมา ดึงตัวอื่นไปนะครับไปใช้งานไปร่วมกันนะครับไป เอ่อนะไปผสมเนาะไป mix นะครับผมเนาะ นะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวโหลดด้วยนะว่าโหลดเรา ใช้แรงดันเท่าไหร่กระแสเท่าไหร่นะครับผมเนาะ อ่ะนะครับผมทดลองให้ดูแล้วนะสองแบบสามแบบนะครับผมว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะครับผมลักษณะการใช้งานเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับผมเนาะแต่ข้อเสียผมยังไม่เห็นนะ นะครับยังไม่เห็นนะระบบไดโอดเนี่ยนะครับมันมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับผมเนาะแต่ที่ผมเลือกใช้ตัวบอร์ดผสมไฟเนี่ยนะครับ ผมเห็นข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะ มันสามารถเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนาะระบบ safety มีเยอะกว่านะครับผมเนาะมีทั้งเอ่อ soft start นะครับแต่ตัวไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มี soft start นะมันมีแค่แบบนี้ pure ๆเลยนะครับผมเนาะ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับผมเนาะ นะครับระบบมันก็ตัวที่มันแพงกว่ากับตัวที่มันถูกนะครับระบบ ที่มันแพงกว่านะครับเงินที่เราจ่ายออกไปเนี่ยเราก็น่าจะได้ระบบที่ดีกว่านะแต่ถ้าเราต้องการแบบถูกๆก็อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนาะ ไม่เป็นปัญหานะครับผมเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขาดตกบกพร่องยังไงนะครับ ต่อผิดยังไงนะครับอธิบายผิดยังไงนะครับ รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะนะครับเนาะแล้วก็ก็ยังมีคนมาดราม่าอยู่นะแต่ว่าผมผมไม่ซีเรียสนะ ผมก็แค่ตอบว่าครับขอบคุณครับแค่นั้นแหละนะครับผมอย่างน้อยเขาก็มาดูคลิปเรานะนะครับผมเริ่มปรงแล้วนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตาหนุ่มด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ